ถ่ายมันไว้เนี่ยรังแกคนรังแกคนไหนตัวไหนเป็นเท้าไม่เห็นมีเลยไหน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 
เอามันเป็นที่ที่สาธารณะคุณก็ต้องใช้จ่ายใช้ที่ครับ
นี่มันพื้นที่ตลาด
เอาพี่ถ้าคุณพูดอย่างนี้นะ ผมทำตามหน้าที่ผมต้องยึด
อะไร อะไร
ผมต้องยึด
เฮ้ย บูนถ่ายวิดีโอมึงมาถ่ายอะไรใต้ผ้าถุงกูเล่า
หนูล้มครับแม่
นี่แม่เองแม่เอง
หนูครับแม่ ผมเองก็รักแม่ครับแต่ผมล้มครับแม่
แม่
เก็บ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  เอา
ทิ้งอันนี้ฉันขอ ทิ้งแล้วแต่ว่าฉันขอยังเหลืออยู่
โอเค ไม่ได้ คุณทำผิดกฎหมาย
ไอ้บูนช่วยแม่ด้วย
ไม่ได้
เอ๊ะ คุณจะมารังแกคนจนได้ยังไง เอ๊ะเดี๋ยวก่อนมึงโทรศัพท์ตกใต้ผ้าถุงกูเลยที่นี่
โอ้ยแม่
นี่
อะไร
ห้าวกูไปเอามานี่
เอาไม่ได้ฮะผมต้องยึดของคุณให้